เจ้าหนี้สอบถามกันเข้ามาว่าเวลาโดนลูกหนี้แจ้งความเนี่ยจะทำอย่างไรดีนะ เออนะ ผมก็ลงทั้งคลิปที่เป็นฝ่ายเจ้าหนี้แล้วก็ฝ่ายลูกหนี้นะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเดี๋ยวนี้ก็มีเจ้าหนี้เนี่ยถูกลูกหนี้เนี่ยแจ้งความเยอะมากเลยนะครับ ก็เตือนเจ้าหนี้หลายๆท่านนะครับ ใช้วิธีที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อย่าไปใช้วิธีที่ผิดกฎหมายในการทวงหนี้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าต้องแยกก่อนนะว่าข้อหาที่คุณโดนแจ้งความกลับนะ มันเป็นข้อหาอะไรนะครับ ต้องดูอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นเรื่องของดอกเบี้ยที่มันเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดเนี่ย ทางเดียวครับ รับสารภาพฮะ รับสารภาพแล้วไปจ่ายค่าปรับในชั้นศาลนะ เพราะว่าไอ้ข้อหาเนี่ยปล่อยดอกเบี้ยเกินอัตราเนี่ย ถ้าหากว่ามันปล่อยเกินอัตราจริงคุณก็ไม่มีประเด็นให้สู้อยู่แล้วครับ สู้